กิติพงศ์มาทำทางนะครับพิชิตสิงห์ลอยลมมาเสาไกลจ้าเจาโอ้22ครับ สโมสรสุวรรณภูมิยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำ1-0จากการทำประตูของหมายเลข 22 ชินวัฒน์ภูมิภาค เอาละครับขึ้นนำเร็วต้องชมตั้งแต่ กิตติพงศ์คงจินตานะครับ แล้วก็เป็นพิชิตสิงห์ลอยลมครับ ปาดเลียดไปเสาไกลก็รอชาร์จอยู่ครับชินวัฒน์ภูมิภาคนะครับ บอลเยอะกว่าเพื่อนนะฝั่งนี้ แล้วโดนไหลเข้ากลางให้พิทักษ์พงศ์บุญสุวรรณฝั่งซ้ายโล่งเลยครับนี่แหละครับตวัดไปซ้ายสุดให้กับสิทธิศักดิ์สารพันธ์สิทธิศักดิ์เอาละครับโล่งเลยครับหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษปาดเข้ามาจุดนัดพบ ตวัดลูกเปล่าลูกตวัดยิงเรียบร้อยครับลูกนี้อีกหนึ่งลูกครับ คนเดิมครับชินวัฒน์ภูมิภาค2-0จากการทำประตูของหมายเลข 22 ชินวัฒน์ภูมิภาค เป็นประตูที่2ของเขานะครับ มาครับได้2ลูกแล้วครับโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไป อยู่ไม่ไกลนะครับคือรอบต่อไปมีโอกาสเจอทีมไทยลีกนะครับเจอทีมจากไทยลีกหรือว่าที2เลยนะที1ที2เลยนะครับ รอบ64ก็จะเหลือ32ทีมนะครับ ฝันตอนนี้ถึงการพบกับพวกบุรีรัมย์เมืองทอง <laughs> ทีแบ็ค ทีวีนะครับส่วนใหญ่กองเชียร์ ก็ผู้บริหารวัยรุ่นนะครับ แฟนคลับของมาดามแพรก็เยอะนะวันนี้ ชินวัฒน์ภูมิภาค ชินวัฒน์ไหลเข้ากลางนะครับติดผู้ตัดสินครับ <laughs> ข้ามฟากไปที่ธนดลสราคำ ธนดลเปิดไปติด แถว2อนุชัยวรเลิศครับเข้าซ้ายครับถนัดด้วยอนุชัยยิงเรียบร้อยครับอนุชัยวรเลิศครับสุดยอด ครับลูกนี้
สโมสรสุวรรณภูมิยูไนเต็ดได้ประตูที่ 3 จากการทำประตูของหมายเลข 7 อนุชัยวรเลอร์ โอเว่นครับ
พิพัฒน์ พยากร ให้กับ พิทักษ์พงศ์กุลสุวรรณ พิทักษ์พงศ์ไหลมาด้านซ้ายนะครับมือลม วิชิตมาเองครับวิชิตป่ายมากิติพงศ์แทงลูกนี้ทะลุหลุดมาครับตรงนี้ โอ้ยยังได้บอลอยู่เข้าซ้ายตรงนี้ยิงเสาแรกวิชิต
สโมสรสุวรรณภูมิยูไนเต็ด ได้ประตูที่ 4 จากการทำประตูของหมายเลข 11 วิชิตสิงห์ลม 4-0 นะครับ อีกสนามหนึ่งนะครับบางกอก FC นำ101 2018 4-0 เช่นเดียวกัน
สกอร์เท่าอีกสนามหนึ่งเลยนะตอนนี้4-0เล่นกัน2คน ล็อกรอเพื่อนกลางมีวิชิตสิงห์ลอยลม วิชิตคืนมาสิทธิศักดิ์ วางบอลทะลุช่องครับวิชิตสิงห์ลอยลมวิชิตโอ้ยช้านะครับชิดช้า ชินวัฒน์เข้าไปในกรอบเขตโทษชินวัฒน์ปาดมาจุดนัดพบยิงไม่เต็มเท้ายิงลูกนี้ ศักดิ์เคาะมากิติพงศ์คืนสิทธิศักดิ์ครับลูกนี้ได้สวยครับเล่นกัน2คน ล็อกรอเพื่อนกลางมีวิชิตสิงห์ลอยลม วิชิตคืนมาสิทธิศักดิ์วางบอลทะลุช่องครับวิชิตสิงห์ลอยลมวิชิตโอ้ย ช้านะครับชิดช้า คืนมาให้ชินวัฒน์เข้าไปในกรอบเขตโทษชินวัฒน์ปาดมาจุดนัดพบยิงไม่เต็มเท้ายิงลูกนี้
สุวรรณภูมิยูไนเต็ดได้ประตูที่ 5 จากการทำประตูของหมายเลข 28 นิธิพัฒน์อุ่นสมัย สโมสรสุวรรณภูมิยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลข 7 อนุชัยวรเลิศออกผู้เล่นหมายเลข 16 นฤเบศชมพูบุตรเข้า
นนท์สาราคำโยกเข้าใน นนท์มาเองครับตอนนี้จากขวามาแล้วครับจากขวามาซ้ายซ้ายไปขวายังไม่ไปไหน <laughs> ตอนนี้ตบมาหน้ากรอบเขตโทษวิชิตยิงลูกนี้วิชิตสิงห์ลอยลมครับโอ้โห assist สวยมาก assist สวยมากนะครับเต็มลูกนี้
สุวรรณภูมิยูไนเต็ดได้ประตูที่ 6 จากการทำประตูของหมายเลข 11 วิชิตสิงห์ลอยลม 6-0 ครับ
วิชิตเบิ้ลและตอนนี้เพิ่งทำแฮตทริก2คนนะครับ11วิชิตสิงห์ลมแล้วก็22ชินวัฒน์ภูมิภาคนะครับตอนนี้6 ประตูใครจะเชื่อนะครับ คือต้องชมตั้งแต่ธนดลนะครับมาเองแล้วก็ถวายพานให้เพื่อนยิงนะเมื่อกี้
หมดเวลาการแข่งขันครับ สุวรรณภูมิยูไนเต็ดได้ไปต่อนะครับรอบต่อไป ยอดผู้ชมในวันนี้นะครับ195 คน ยอดจำหน่ายบัตรผ่านประตู 7,800 บาท